สวัสดีครับทุกท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดยั้งครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้มีหลายต่อหลายประเด็นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมนั้นก็ยังคงเป็นที่คุกรุ่นอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจะเนี่ยส่งผลให้วันนี้นะครับท่านผู้ชมนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีครับท่านได้ทำการลงพื้นที่นะเนี่ยแล้วก็เกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยก็เป็นที่ได้รับการต้อนรับอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่แล้วเกิดประเด็นอะไรขึ้นจ้าตอนนี้สลิมเริ่มเดือดนะครับท่านผู้ชมบอกเฮ้ยนายกอิงถามมีอะไรอีกแล้วนะเนี่ยเฮ้ยลงไปพื้นที่น้ำท่วมอะไรแบบนี้ทำไมต้องแต่งหน้าแต่งตาสวยนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ก็งงเล็กน้อยถึงปานกลางกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยโดยอะไรวะเนี่ยอืมไม่เหลืออะไรเลยครับด้านไม่เหลืออะไรเลยครับท่านชาวบ้านสะอื้นนะเนี่ยก่อนนายกแล้วก็สั่งเฝ้าระวังพื้นที่เปราะบางอพยพทันทีอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วมีภาพอะไรจ้ะเนี่ยอืมก็ลงไปทักทายนะครับท่านกับผู้ประสบภัยด้วยความเป็นกันเองอะไรประมาณนี้ส่งผลให้ตอนนี้ครับท่านบางส่วนนั้นเนี่ยออกมาบอกว่าเนี่ยเฮ้ยแบบนี้มีการหลั่งน้ำตาด้วยหรือไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็การร้องไห้เนี่ยเป็นการสร้างภาพหรือไม่มาจากไหนอีกแล้วสลิมทั้งหลายแหล่นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้ครับท่านสถานการณ์ของม็อบกาลีบ้านกาลีเมืองนั้นเป็นอย่างไรต่อไปจ้ะเนี่ยโดยตอนนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เริ่มจะลดลงมาแล้วถามลดอะไรจ้ะเนี่ยโอ้ยหลังจากที่ตอนนี้นายทุนหายนะครับท่านผู้ชมหดหายกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะเนี่ยหลังจากประกาศครับท่านหรือเปล่าไม่แน่ใจเตรียมจะชุมนุมยาวตอนนี้เริ่มจะหดสั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็คุยโม้คุยโวครับท่านสิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะเนี่ยจะเดินทางไปยื่นหนังสือให้นายกรัฐมนตรีเพื่อเฮ้ยให้เฝ้าวังนะครับท่านให้เฝ้าระวังระบอบทักษิณอะไรประมาณนี้โอ้ยกูก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านสายละไอ้ม็อบอะไรวะเนี่ยอืมกาลีบ้านกาลีเมืองนะครับท่านผู้ชมถามทำไมมันชื่อนี้จ้ะเนี่ยนึกชื่อไม่ออกนะครับท่านชื่อที่มันจะดีๆกว่านี้นะเนี่ยก็ต้องเป็นชื่อนี้ส่วนตอนนี้มีอะไรกันอีกไหมจ๊ะเมื่อแบบไปแล้วเป็นนายกฉันอยากเป็นเบอร์หนึ่งตอนนี้คลิปเสียงลุงปริศนาแห่งบ้านจุดๆมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาครับท่านหลังจากรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะครับท่านผู้ชมของรายการคุณหมาแก่ครับท่านดนัยเอกมหาสวัยมหาสวัสดิ์อะไรประมาณนี้แล้วก็คุณแมวสาวได้ทำการนะครับท่านผู้ชมปล่อยคลิปเพิ่มมาอีกคลิปหนึ่งแล้วครับท่านเป็นคลิปลับของไอ้ลุงบ้านป่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยโดยได้มีการคุยกันถึงเรื่องเงินนะครับท่านผู้ชมตอนนี้มีปัญหาแล้วว่าถามมีปัญหาอะไรจ้ะเนี่ยไปเบิร์นเนี่ยมึงไปฟ้องเขาแล้วเหรออะไรประมาณนี้ฟ้องอะไรจ้ะเนี่ยฟ้องหมาแก่นะครับท่านโดยมีสถานการณ์เร่งด่วนแจ้งเข้ามาเว้ยเฮ้ยตอนนี้บ้านป่าสอแตกนะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้เว้ยเฮ้ยประวิตรเดือดนะเนี่ยฟ้องหมาแก่ครับท่านแห่งรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand แล้วก็ช่องเก้านะเนี่ยเรียกห้าสิบล้านบาทกันเลยทีเดียวยื่นกสทชระงับการออกอากาศเจาะลึกทั่วไทยอะไรประมาณนี้เฮ้ยโดยตอนนี้ประวิตรไม่ได้เด่นไม่ได้เก่งเหมือนกับสมัยตอนที่มันยังเป็นรองนายกนะครับท่านผู้ชมตอนนั้นได้ข่าวว่าเนี่ยเก่งเหลือเกินเรื่องไหนจะเนี่ยควบคุมสื่อหรือเปล่านะครับท่านอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่จับตามองครับท่านโดยวันนี้นะเนี่ยโอ้ย หมาแก่เล่นแรงนะครับท่านผู้ชมบอกแล้วใช่ไหมผมบอกคุณแล้วใช่ไหมอย่ามาท้าทายว่าเนี่ยเป็นคลิปเสียง เอ ไอ แบบนี้มันเหมือนกับเป็นการดูถูกรายการผมอะไรประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าท้าทายนะเนี่ยท้าทายแล้วเป็นอย่างไรจ้าคลิปที่ห้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วพอคลิปที่ห้ามาเกิดอะไรขึ้นจ้าชิปหายนะครับท่านเพิ่มเติมกันเลยทีเดียวนะเนี่ยอาจจะแตกทั้งป่าช้าเลยนะครับท่านก็ไปที่ติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้มีไปถึงคลิปไหนจ้ะเนี่ยสิบสาม สิบสี่คลิปนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะเนี่ยบางส่วนผมก็ได้มาอยู่ในมือแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยถามทำไมต้องกักไว้ด้วยจ้าบอกหมดมันไม่ดีนะครับท่านผู้ชมโดยเอาเป็นว่ายกของศิระเจนจาคะครับท่านหลังจากผมได้ต่อหานะเนี่ยเฮ้ยศิระเป็นอย่างไรบ้างเนี่ยไอคลิปบ้านป่าลอยต่อเนี่ยมันเป็นคลิปเสียงที่ใช้ เอ ไอ หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ศิระบอกไม่รู้แต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคลิปลุงปริศนานี้นะเนี่ยเฮ้ยยืนยันได้ว่าไม่ใช่ เอ ไอ นะครับท่านแล้วก็คลิปบ้านจันสองล่ามีไหมศิระเจนจาคะไม่มีถามทำไมถึงเชื่อว่าไม่มีโอ้ยถ้าเกิดสมมติมีไอ้พวกนี้มันปล่อยไปนานแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านลำพังนะเนี่ยตอนนี้หลังจากที่โอ้ยใน อะไรว่านายสามารถเจนชัยจิตวณิชนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นายไพบูลย์ครับท่านได้ขึ้นแท่นนะครับท่านผู้ชมเป็นเลขาธิการของพรรคพลังประชารัฐนะเนี่ยไม่รู้ว่าโดนใจประวิตรตรงไหนนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรต่อไปจ้าโอ้ยสสคนอื่นหรือว่าอดีตสสรับไม่ได้นะครับท่านเอาสสปัดเศษอะไรประมาณนี้มาเป็นเลขาธิการพรรคแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้า
ประวิตรจะอยากเป็นนายกอีกไหมตอนนี้เพราะฉันอยากจะเป็นนายกอีกสักทีเนี่ยเพียงเดียวที่ฉันอยากจะขอ
แล้วตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วนะครับท่านผู้ชมถามรู้อะไรวะเนี่ยรู้แล้วครับท่านอืมว่าทำไมนะเนี่ยประยุทธ์ไม่ยอมปล่อยให้ประวิตรได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมสาเหตุน่าจะมาจากตรงนี้หรือเปล่าถามตรงไหนบอกไม่รู้เหมือนกันก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเหตุการณ์อะไรวะ ชุลมุนชุลเกอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ป่าแตกแน่ครับท่านเขาเรียกว่าเนี่ยบริวารเป็นพิษนะครับท่านผู้ชมโดยไอ้ป้อมอ่วมครับท่านกระอักแล้วเนี่ยแทบหัวมุดปี๊บกันเลยทีเดียวคลิปหลุดครับท่านพุ่งพล่านไม่หยุดยั้งนะเนี่ยพ่นพิษนะครับท่านผู้ชมนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ครับท่านหรือว่าเสด็จพี่นะเนี่ยยื่นสอบครับท่านผมเรียกรับเงินนะเนี่ยแล้วก็ชงไว้เฮ้ยถอดถอนมันพ้นจากการเป็นสสไปซะหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ชงนะเนี่ยยุบพรรคไปด้วยเลยพรรคไหนจ้าพลังประชารัฐหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการตั้งคำถามนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อทีนี้ก็ต้องมาติดตามนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้ครับท่านประชาธิปัตย์ก็เริ่มโผล่หัวกระบาลแล้วนะเนี่ยนำโดยชวนหลีกภัยครับท่านได้ออกมาสั่งสอนนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับชวนหลีกภัยดีครับท่านฉะนั้นทำอย่างไรดีจ้า add ไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้มีทุกอย่างยกเว้นของที่ไม่มีครับท่านอร่อยทันทีเพียงแค่ใส่ปากด้วยฮะขนาดแบ่งบรรจุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านผู้ชม ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีวิบวับ Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมโนสลิมสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านกล้วยหอมทองอบธรรมชาตินะเนี่ยสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็มาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ว่าเฮ้ยเริ่มจะมองตัวเองถามมองตัวเองแล้วได้อะไรจ้ะเนี่ยรู้สึกว่าจะเริ่มไอ้นั้นอ้วนขึ้นนะครับท่านผู้ชมมันเป็นแบบนี้ได้ผือว่าเนี่ยเสื้อตัวนี้แต่ก่อนใส่แล้วหลวมเป็นอย่างไรตอนนี้ใส่แล้วเริ่มคับแล้วนะครับท่านว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมศอกกระอักแล้วครับท่านโดยตอนนี้นะเนี่ยจากรอยร้าวกลายเป็นร้อยราวนะครับท่านผู้ชมหลายเรื่องกันเลยทีเดียวในประชาธิปัตย์ตอนนี้เฮ้ยไอตัวกีกี้ประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมอีกคนนึงนะเนี่ยหรือว่าเป็นสมุนลิ้วล้อก็ไม่อาจแน่ใจชื่ออะไรจ้านายชาวมีขวดครับท่านออกมาโวยนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้มีการวางแผนไว้เฮ้ยที่ล็อบบี้นะเนี่ยบรรดาสสเพื่ออะไรจ้าเพื่อไล่อะไรวะไอคนที่ชื่อชาวมีขวดอะไรประมาณนี้ถามมีขวดมึงไม่เอาไปขายมันคือนามสกุลนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ประชาธิปัตย์ครับท่านแตกซ่านอีกนะเนี่ยหลังจากที่ตัวกีกี้นะครับท่านผู้ชมหรือลิ้วล้อไม่อาจแน่ใจหรือเปล่านะครับท่านนายชาวมีขวดปูดนะเนี่ยผู้บริหารประชาธิปัตย์ชุดนี้ล็อบบี้ทีมงานสสเพื่ออะไรจ้าเพื่อที่จะจ้องขับตัวมันเองพ้นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ฐานอะไรจ้าฐานให้ข่าวโจมตีนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าโจมตีเพื่อไทยหรือเปล่านะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าโจมตีประชาธิปัตย์อะไรประมาณนี้อ๋อน่าจะเป็นเรื่องของการโจมตีผู้บริหารคนใหม่นะครับท่านผู้ชมที่พาพรรคมาร่วมกับเพื่อไทยอะไรประมาณนี้แล้วมันดีไหมจ้าดีไม่ดีไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ชวนหลีกภัยขึ้นมาแล้วครับท่านขอพูดได้ไหมถามจะพูดอะไรชวนบอกมานะมึงจะของบตอนนี้ไม่ได้เวนไม่ใช่ ไม่มีแต่อันนี้มีนะครับท่านผู้ชมมันมาอีกแล้วครับท่านชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยหลังจากเคยเป็นนายกนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเมื่อประมาณหลายสิบปีมาแล้วครับท่านเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้โผล่หัวกระบาลเว้ยเฮ้ยโร่สั่งสอนนะเนี่ยรัฐบาลแพทองธารชินวัตรชวนหลีกภัยครับท่านเสลอโผล่หัวกระบาลนะเนี่ยคุยโวโตลั่นสั่งสอนรัฐบาลนายกอิงเว้ยเฮ้ยโวว่าเนี่ยให้ยึดหลักไม่เลือกปฏิบัติซื่อสัตย์สุจริตไอ้ไม่ใช่ซื่อสัตย์สุจริตนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ยึดหลักนิติธรรมอะไรประมาณนี้โดยต้นตอเกิดจากการใช้อำนาจหลักการเตือนระวังผิดนะเนี่ยอย่าซ้ำรอยอดีตอะไรประมาณนี้โอ้โหพรรคนี้ก็ตกต่ำเต็มที่แล้วนะครับท่านผู้ชมมีหน้าครับท่านชูคออะไรประมาณนี้ชูคอมาจากไหนจ้ะเนี่ยเฮ้ยกินไก่หรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยนั้น เค เอฟ ซี เฮ้ยเก่งเหลือเกินนั้นเนี่ยสอนคนนั้นสอนคนนี้เอาเวลาไปสอนคนในพรรคตัวเองก่อนดีกว่าเนี่ยพรรคเราซื่อสัตย์ทุจริตไม่ใช่พรรคเราซื่อสัตย์สุจริตไม่เคยมีคนซื้อเสียงเห็นไหมเนี่ยโดนใบแรกเลยถามโดนใบอะไรจ้าใบเหลืองจากกกตนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยก็โอ้ยน่าจะกากนะครับท่านเด็กลูกเด็กลิ้วล้อในประชาธิปัตย์ดันมาซื้อเสียงซะเองนั่นเนี่ยหลังจากแพร่มด่าชาวบ้านชาวช่องนั้นเนี่ยเฮ้ยตัวไปต้องไม่โกงอะไรประมาณนี้เป็นอย่างไรบ้างจ้าเอ้ยจัดการในพรรคตัวมันเองก่อนก็จะดีอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้นั้นเนี่ยเหตุการณ์ละอุนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยกับสุเทพเทือกสุบรรณนั้นหลังจากตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นสองรอยล้าวนะครับท่านที่อาจจะไม่ได้สมานกันอีกแล้วอะไรประมาณนี้ชวนหลีกภัยออกมาโวยเดือดนะครับท่านผู้ชมทำไมกปปสมันเป็นแบบนี้เฮ้ยเสียอุดมการณ์กันหมดเลยและเป็นอย่างไรต่อไป ทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมจะมีการออกมาอีกไหมนั่นเนี่ยสำหรับสุเทพเทือกสุบรรณเรื่องอะไรจ้ะเนี่ยหลังจากที่ตอนนี้ม็อบคปทนะครับท่านคนมันน้อยเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ข้างบนที่เป็นแกนนำกับไอ้ข้างล่างที่เป็นแกนนอนนั่งฟังส้นตีนส้นมืออะไรประมาณนี้อะไรมันจะเยอะกว่ากันนะครับท่านผู้ชมไอ้ข้างบนก็ตะโกนแล้วสู้ไม่สู้
ยังไม่ได้กินข้าว
อยากจะเป็นนายกไหม
อืมอยากจะเป็นที่หนึ่ง
อะไรประมาณนี้แล้วจะมีปัญญาได้ไหมจ๊ะที่หนึ่งด้วยหรือเปล่าบอกไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยแต่ถ้าเกิดผมเป็นประวิตรวงษ์สุวรรณผมต้องทนไม่ได้แล้วเว้ยเฮ้ยจะต้องเดินทางออกไปม็อบคปทแล้วนะเนี่ยไปเพื่ออะไรจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไปขึ้นบนเวทีก่อนแล้วเว้ยเฮ้ยหาเสียงเพิ่มนะเนี่ยสวัสดีครับท่านทั้งหลาย
เนี่ยฉันชื่อประวิตรนะฉันอยากจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งให้ฉันได้ไหม
อะไรประมาณนี้โอ้โหผมก็ต้องสมเพชตัวเองด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นหน้าตัวเองในอนาคตข้างหน้านี้อาจจะต้องเจ็บปวดครับท่านเฮ้ยแล้วถ้าเกิดสมมติวันไหนวันหนึ่งแล้วเนี่ยผมดันแต่งงานนะครับท่านแล้วมีแฟนแล้วแฟนมาเห็นคลิปนี้จะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้โหน่าจะบ้านแตกสาแหลกขาดนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าก็ช่างกับมันไปก่อนส่วนตอนนี้มาขยายผลเรื่องนี้กันก่อนครับท่านโดยไพบูลย์นิติตะวันนะครับท่านผู้ชมหรือไอ้น้อมนำพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนี้ฟ้องดนัยหมาแก่ผู้บริหารช่องเก้าปมคลิปเสียงยื่นกสทชปิดรายการนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ครับท่านขู่ฟ้องแล้วเนี่ยจ่อเรียกเงินห้าสิบล้านบาทกันเลยทีเดียวแล้วทีนี้จะมีอะไรสนุกอีกไหมจ๊ะสนุก ดอท คอม หรือเปล่าบอกไม่ใช่เว้ยเฮ้ยอันนั้นเป็นเว็บสื่อสารข่าวนะครับท่านและความบันเทิงหลังจากนี้แล้วเนี่ยเตรียมจับตานะครับท่านผู้ชม วันพรุ่งนี้โชคดีเป็นวันเสาร์ Inside Thailand ไม่น่าจะมีจับตามองวันจันทร์เว้ยเฮ้ยมีวันไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันจะต้องมีคลิปที่ตอนนี้มาถึงคลิปที่ห้าแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเป็นเสียงที่คล้ายๆกับคนที่มีปัญหากับชูวิทย์กมลวิศิษฎ์หรือเปล่าวะเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับท่านคลิปที่ห้ามาแล้วแล้วต่อไปจะเป็นอย่างไรจ้าโอ้โหเท่าที่ผมเห็นนั้นเนี่ยมันมีประมาณสิบสองหรือว่าสิบเอ็ดคลิปแล้วไม่อาจแน่ใจเฮ้ยเป็นไปได้หรือไม่นั้นเนี่ยที่จะออกมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ผมมานั่งคิดนะเนี่ยเฮ้ยเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาช่วงนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยก็ได้ออกเป็น สองสาม ส่วนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยป้อมเนี่ยโดนทักษิณชินวัตรเล่นแล้วนะเนี่ยถามเล่นยังไงวะเอาคืนนะครับท่านมึงเก่งกับกูนักในอดีตใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้แล้วอีกเรื่องนึงจะเป็นอย่างไรต่อจ้าเฮ้ยในขณะที่เมื่อวานมีการแถลงนโยบายนะครับท่านผู้ชมแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าเนี่ยเฮ้ยเต้ยจากที่สายตาทุกสายตาจะจับเข้าไปนะครับท่านผู้ชมที่สภาเกิดอะไรขึ้นจ้าอืมแม้แต่ตัวผมเองด้วยนะครับท่านผู้ชมที่สภาเอาไว้ก่อนครับท่านเพื่ออะไรจ้ะเนี่ยมาขยายข่าวประวิตรนะครับท่านผู้ชมเพราะข่าวดีเปลี่ยนออกข่าวกระจอกเปลี่ยนเข้าครับท่านเหมือนกับที่คำพังเพยเขาว่าไว้หรือว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็น่าจะใช่ข่าวดีเสียตังข่าวระยำทำให้ฟรีเพราะอะไรเป็นแบบนี้มันมีเรตติ้งนะครับท่านผู้ชมและจะเป็นผือต่อทีนี้ก็ไม่อาจแน่ใจครับท่านวัดขุมพลังนั้นเนี่ยโดยตอนนี้ศิระปรินาครับท่านควงคู่กันออกมานั้นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยจบแล้วเว้ยป้อมแต่ว่ามันบอกว่าจบแล้วครับลุงอะไรประมาณนี้นะครับท่านพร้อมกันนี้ศิระเจนจาคะยกมือท่วมหัวนะครับท่านท่วมหัวแล้วทำอย่างไรต่อไปจ้าเฮ้ยลุงป้อมนั้นเนี่ยโอ้ยพลาดอีกแล้วเว้ยเฮ้ยป้อมถามทำไมเนี่ยวางมือไว้เหอะแล้วก็ไอ้พวกที่อยู่ข้างๆตอนนี้นะเนี่ยพิธีกรยื่นไปถามศิระเจนจาคะนะเนี่ยเฮ้ยคุณศิระนั้นเนี่ยไอ้คนที่อยู่ข้างๆประวิตรเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เอ้ยมันมีถึงขนาดที่ว่าไอ้บางคนนะเนี่ยเหมือนกับเป็นมิจฉาชีพอยู่ข้างกายไอ้ลุงอันนี้เลยนะเนี่ยอุ้ยเจ็บปวดแล้วนะครับท่านผู้ชมเอปรินาเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเอปรินาบอกว่านะเนี่ยประวิตรมันอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นก็เป็นเรื่องที่ปกตินะเนี่ยเพราะอะไรจ๊ะเพราะว่ามันก็มาสร้างพรรคการเมืองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าเฮ้ยคู่แข่งของประวิตรนี่ก็คือทักษิณชินวัตรนะครับท่านเพื่อแล้วมันเป็นอย่างไรจ๊ะทักษิณชินวัตรนี้เหนือกว่าทุกรูปแบบนะครับท่านผู้ชมโดยอย่างน้อยครับท่านทักษิณชินวัตรไม่เคยต้องไปเกาะโต๊ะใครว่าเฮ้ยในการขอเป็นผบทบเพราะอะไรจ๊ะเพราะทักษิณไม่ได้เป็นทหารนะครับท่านผู้ชมแต่ก่อนเป็นตำรวจยศพันตำรวจโททักษิณชินวัตรครับท่านแล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อจ๊ะเนี่ยเอปรินาเล่าเพิ่มเติมนะเนี่ยเฮ้ยตอนที่เอนะเนี่ยยังอยู่ไทยรักไทยอยู่ได้สสสามร้อยกว่าคนเป็นอย่างไรบ้างจ้าคนเดินเข้าไปทักทายทักษิณชินวัตรจำได้หมดเลยนะเนี่ยฮะเธอคนนี้สวัสดีอืมปรินาอย่างนั้นอย่างนี้ฉันเนี่ยยังงงเลยจำได้ยังไงวะแล้วเป็นอย่างไรต่อพอประวิตรโอ้โหมีไปที่ไหนก็จะเรียกแต่ปรินาปรินาปรินาส่งผลให้เพื่อนของปรินาบอกนั้นเนี่ยเธออาจจะต้องอยู่พรรคนี้ต่อไปเพราะอะไรจ้าเห็นติดชื่อนี้อยู่ชื่อเดียวนะครับท่านผู้ชมว่างงเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านแล้วมันเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ได้มีประชากรเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมบอกน้องหนูถามมีอะไรอีกแล้วจ้ะพี่ช่วยทำให้ดูอีกทีได้ไหมถามเรื่องอะไรเนี่ยทำม็อบหรือเปล่าผมไม่ถนัดนะไอ้นั้นต้องให้คางคกไม่ใช่ทำเสียงประวิตรนะครับท่านผู้ชมโอ้ยลมแทบจับกันเลยทีเดียวครับท่านเส้นคอนั้นเนี่ยตึงไปเลยนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวสักวันเดี๋ยวมันจะเป็นจริงถามใครว่าเป็นจริงเดี๋ยวผมจะเป็นจริงถามเป็นจริงแบบไหน
สวัสดีทุกคนมาบ้านป่ามาต่อเพื่ออะไรเนี่ยฉันชื่อประวิตรมาฉันแบบมาเป็นนายกรัฐมนตรี
เฮ้ยอันนี้ผมทำให้ดูนะเนี่ยถามทำให้ดูว่าอะไรจ้าว่าเนี่ยเฮ้ยมันเป็นเสียง เอ ไอ ถ้าเกิดไม่ใช่เสียง เอ ไอ ก็ได้เสียงอะไรวะเนี่ยโอ้ยพวกตลกนี้นะครับท่านผู้ชมเขาจะเลียนเสียงกันเก่งครับท่านแบบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสิทธิชัยหย่อนตอนนี้อากาศหนาวขึ้นเรื่อยๆเริ่มไม่หย่อนแล้วจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่านเฮ้ยแล้วมันจะเป็นอย่างไรวะเนี่ย หมดทางไปไร้ทางยืนแล้วนะครับท่านผู้ชมประวิตรครับท่านโอ้โหอยากจะเป็นนายกตัวสั่นหรือเปล่าตามที่มีข่าวออกมานั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่มึงอย่าเพิ่งมาทางนี้นะเว้ยเฮ้ยห้าสิบล้านกันเลยทีเดียวครับท่านคือราคาที่ต้องจ่ายเฮ้ยแต่หลายคนก็มองนะเนี่ยการฟ้องอันนี้นะครับท่านผู้ชมทำไมวะเป็นการฟ้องแก้เกี้ยวครับท่านไฟอะไรวะไพบูลย์ยื่นฟ้องนะเนี่ยดนัยหมาแก่ปมปล่อยคลิปนะครับท่านเฮ้ยแล้วกลัวอะไรวะเนี่ยคลิป เอ ไอ ไม่ใช่เหรอแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ชิบหายทั้งพรรคกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านถ้าเกิดเป็นสายตาของผมนะเนี่ยมองเข้าไปที่พลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่สองอย่างครับท่านหนึ่งอะไรจ้าคนที่จะไปเข้าใช่หรือไม่บอกใช่หนึ่งคนที่จะไปเข้าหลังจากนี้นะเนี่ยเพราะอะไรเพราะตอนนี้คนเริ่มไหลออกแล้วนะเนี่ยอาจจะเป็นคนที่หมดที่ไปไร้ที่ยืนนะครับท่านผู้ชมอยู่กับพรรคพรรคนั้นแล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าได้ตำแหน่งผู้ช่วยรัฐมนตรีเฮ้ยมันมีปัญหาหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจ ต้องให้ออกจากพรรคนะครับท่านมาโร่สมัครเป็นพรรคประวิตรแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เฮ้ยไอ้สสสอบตกทั้งหลายนะเนี่ยลองไปสมัครดูเฮ้ยอาจจะได้ตำแหน่งในการนำสสหาเสียงนะเนี่ยทั้งทั้งที่ตัวเองก็ยังสอบตกก็อาจจะเป็นได้มันดีเหลือเกินพรรคนี้นะครับท่านผู้ชมเปรียบประหนึ่งดุจว่าเนี่ยเอ้ยผมเป็นอะไรวะเด็กที่เรียนแล้วก็สอบตกนะครับท่านผู้ชมซ้ำชั้นนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยสอบไม่ผ่านแพ้คะแนนเพื่อนไปหลายหมื่นคะแนนแล้วเป็นอย่างไรต่อครูนะครับท่านผู้ชมดันมาเปิดโรงเรียนติวเตอร์สอนพิเศษให้ผมนะเนี่ยเพื่อให้ผมมาเรียนหรือเปล่าบอกไม่ใช่ให้ผมไปสอนชาวบ้านชาวช่องอะไรประมาณนี้มันจะได้อะไรขึ้นไหมจ๊ะโง่ลงทั้งกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมทั้งไอ้ตัวที่สอนครับท่านทั้งไอ้คนที่มาเรียนนั่นเนี่ยก็เบลอเบลอพอกันเลยครับท่านเพราะอะไรจ๊ะโดยถ้าเกิดเป็นผมก็จะต้องหาสถาบันศึกษาที่มันดีกว่านี้นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ว่ามาเรื่องข่าวสลิมเดือดดีกว่าครับท่านหลังจากอุ้งอิงลงข่าวนั้นเนี่ยได้ไม่ใช่ ลงพื้นที่นะครับท่านผู้ชมบางก็ฉะนั่นเนี่ยสร้างภาพหรือเปล่าทำไมมีการนั่งกับพื้นเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยแต่งหน้าทำไมอะไรประมาณนี้มันเยอะเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมทีนี้ก็มีปัญหาเอ้ยหลายภาคส่วนครับท่านส่งเข้ามานะเนี่ยในช่องคอมเมนต์แต่ว่าไม่ใช่ของผมของช่องอื่นครับท่านใบหน้าก็ใบหน้าเขานะเนี่ยแล้วทำไมจะเนี่ยมันไปหนักหัวกับบาลในพวกนี้ได้อย่างไรอะไรประมาณนี้ผมได้ยินแล้วผมก็สะเทือนใจอยากจะเดินไปห้ามเขานะครับท่านผู้ชมแล้วบางอันก็บอกนะเนี่ยตอนนี้พ่อคิดครับท่านลูกทำนะเนี่ยมันไปกรีดหัวใจสวะอย่างมึงตรงไหนอะไรประมาณนี้ความคิดเขาของพ่อเขาอะไรประมาณนี้เขาคิดตามพ่อเขาก็ถูกแล้วถ้าเขาไปคิดตามพ่อมึงเนี่ยค่อยมาเดือดร้อนโอ้ยตายแล้วตายแล้วโอ้ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแฮชแท็กสวะนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครเหมือนกันครับท่านขณะเดียวกันนั้นเนี่ยยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมตู่จตุพรครับท่านโวยแล้วเนี่ยไอ้พวกคนไทยทั้งหลายแหล่เว้ยเฮ้ยทำไมมันมึนอย่างนี้วะอยู่แบบอะไรก็ได้ให้โอกาสรัฐบาลแบบนี้ได้อย่างไรแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าอืมตอนนี้นักรบห้องแอร์นะครับท่านผู้ชมคปทห้องแอร์ถามใครว่าคปทห้องแอร์เห็นไอ้ม็อบกับพีส้นตีนส้นมือนี่มันแดดร้อนไม่รู้ว่าจตุพรหรือเปล่านะครับท่านอันนี้ประชาชนบางกลุ่มนั้นเนี่ยตั้งฉายาคปทห้องแอร์แล้วเป็นอย่างไรต่อจ้าไม่ลงสนามเองนะครับท่านผู้ชมประชาชนก็ถามผมมาอีกนะเนี่ยแล้วผมก็ถามกลับไปบ้างเฮ้ยทำไมจตุพรยังไม่มาเขาบอกว่าเนี่ยฝนยังไม่ตกมาไม่ได้เกี่ยวไหมวะ <laughs> ไม่น่าเดี๋ยว ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเห็นหน้าจตุพรนี่ผมหลุดขำไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเพราะอะไรจ้าไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม มีใบหน้าโอ้ยเออก็ช่างกับแม่ไปก่อนครับท่านโดยตอนนี้อ่ะอ่ะเจออีกแล้วครั้งแรกกันเลยทีเดียวครั้งแรกที่ชวนหลีกภัยพูดในฐานะพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อไทยจี้เยียวยาไฟใต้นะเนี่ยแล้วก็สุจริตไม่ติดคุกอะไรประมาณนี้อันนี้มันก็จะวนอยู่กับลูปเดิมนะครับท่านเฮ้ยเป็นแบบนี้ได้อย่างไรวะเนี่ยเฮ้ยชวนหลีกภัยตอนนี้กลืนน้ำลายแล้วเหรอไหนบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเราจะไปบอกพี่น้องชาวใต้ได้อย่างไรจะเอาหน้าที่ไหนไปบอกพี่น้องชาวใต้แนะนำเอาหน้าไว้บนหัวเหมือนเดิมได้ยังไงต่อจ้ะเนี่ยแล้วก็เลิกเล่นการเมืองไปซะมันน่าจะหมดยุคของคุณแล้วหรือเปล่านะเนี่ยอันนี้ชาวบ้านชาวช่องบอกออกมาซึ่งผมเชื่อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่อีกคนหนึ่งครับท่านที่น่าจะหมดไปแล้วนะเนี่ยนายวิโรจน์ลักษณะอดิศรก็ได้ออกมาถามหมอวรงค์ว่าเฮ้ยพิษณุโลกเขตมึงอ่ะไม่ส่งคนลงบ้างเหรอจะได้รู้ว่าชาวบ้านเขาจะเลือกหรือไม่เลือกนะครับท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างจ้าหมอวรงค์ไม่กล้าลงครับท่าน โอ้ยก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยถ้าลงก็สอบตกอยู่แล้วหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่แน่ใจว่านี่คือสินค้าแล้วก็ add ไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อเข้ามาได้ขอบคุณท่านทั้งหลายอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโดยหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน